สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนก่อนที่นางฟ้า Random of Love จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ มี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ใครจะเป็นอัศวินม้าขาวเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณหลังจากนี้นะคะ Random นี้นะคะ หากแม้นว่าตรงกับใครก็ขอให้เกิดขึ้นจริงนะคะ ใครจะเข้ามาเป็นอัศวินม้าขาวเติมเต็มความสุขให้คุณหลังจากนี้สุ่มนะคะ ใบแรกนะคะ The Sun คุณนะคะจะได้เจอกับคนที่แบบว่ามีความสุขในการใช้ชีวิตอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีลูกติดหรือว่าถ้าหากว่าเขาโสดนะคะก็คือผ่านการหย่าร้างนะคะคนคนนี้มีพร้อมทุกสิ่งอย่างเลยค่ะอาจจะเป็นคนทางไกลเขาอาจจะเกิดในปีมะโรงปีละกาปีขานปีฉลูปีจอนะคะคนคนนี้นะคะมองทุกสิ่งอย่างเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นอุปสรรคในชีวิตเขาเป็นคนคิดบวกที่สุดเลยค่ะคนคนนี้นะคะอาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณคนคนนี้ใช้ชีวิตแบบว่ามีแบบแผนแล้วก็เขาจะคลั่งรักคุณมากๆนางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกับเขาได้เจอกันหรือยังแต่ว่าที่แน่ๆคือเขาอาจจะเป็นคนที่ต่างชาติเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ผ่านการหย่าร้างเลิกรามีลูกติดนะคะลูกเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักเข้ากับคุณได้ตัวคุณเองอาจจะแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเด็กอาจจะชอบคุณแล้วก็แบบนำพาคุณไปรู้จักกับคุณพ่อเขาหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะความสุขที่คุณจะได้รับการเติมเต็มก็คือคุณจะได้จะได้รู้จักคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่มีบุตรติดนะคะเขาเป็น The Sun สำหรับทุกคนเขาเป็นความสุขของคุณค่ะถ้าคุณได้รู้จักเขาแล้วใครที่ทำให้คุณมีความสุขก็คนนั้นนะคะไปต่อไปนะคะใครจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณเป็นอัศวินม้าขาวในชีวิตคุณหลังจากนี้ค่ะ Knight of Wands ราชาไม้คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มุ่งมั่นชัดเจนกับทุกสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเขาเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวมากๆหรือจะเป็นผู้หญิงที่รักครอบครัวมากๆอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องทำทุ่มเทก็คือความรักที่มีต่อคนในครอบครัวและถ้าหากว่าคุณได้เป็นครอบครัวของเขานะคะคุณจะได้ทุกสิ่งอย่างจากราชาไม้คนนี้นะคะเขาจะเต็มที่กับคุณที่สุดเลยค่ะคนนี้อาจจะเกิดวันพฤหัสวันจันทร์วันอังคารวันศุกร์นะคะใบต่อไปนะคะสุ่มนะคะใครจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณหลังจากนี้ค่ะ Ace of Wands หนึ่งไม้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่จะเริ่มต้น Ace of Wands คนคนนี้นะคะ จะค่อยๆเริ่มต้นปลูกความรักกับคุณ เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณแบบค่อยเป็นค่อยไป คุณอาจจะมองว่าแบบ อุ๊ยจริงเหรอ เขาอาจจะจะอายุมากกว่าคุณหลายปีนะคะ แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักความอบอุ่นมันมีอยู่จริง คุณจะได้เจออะไรที่แบบว่าคุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ The World The World มาแล้วธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนคนนี้นะคะ เป็นคนต่างชาติจริงๆ หรืออาจจะเป็นคนทางไกล เป็นรักทางไกล คุณอาจจะเจอกันในโลกออนไลน์อยู่อาจจะแบบว่าบังเอิญเจอกันตามสถานที่ต่างๆ หรืออาจจะเจอกันในแอปหาคู่หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ แต่คนคนนี้นะคะไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ เขาชอบคุณจริงๆ แวบแรกที่เขาได้เจอคุณไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าการเปิดกล้องคุยกัน เขาจะบอกคุณเลยว่าคุณคือสเปค คุณคือคนที่ใช่นะคะ คนคนนี้อาจจะมีลัคนาราศีที่อยู่ในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข หก สิบหก ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็เลขใดๆที่มีเลขหนึ่งกับเลขหกนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ คุณจะได้เจออัศวินขี่ม้าขาวมาเข้ามาเติมเต็มให้คุณหัวใจฟู เขาคนนั้นคือใคร เก้าเหรียญ คุณจะได้เจอคนที่มีทรัพย์สมบัติ มีการเดินทาง มีทุกสิ่งอย่าง โดยที่ไม่เป็นภาระในหัวใจคุณเลยค่ะ คนคนนี้จะเป็นแบบป๋าสปอร์ตใจดีพร้อมเปย์ด้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขเก้า คุณอาจจะได้เจอเขาในวันที่เก้า วันที่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หรือว่ามีความทรงจำดีๆในในเลขเก้านะคะ เขาอาจจะแบบว่ามีแบบว่าลูกอายุเก้าขวบ หรือว่าตัวเขากับคุณอาจจะมีเลขเก้าในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้มีทุกสิ่งที่แบบว่าพร้อมเปย์ให้คุณจริงๆค่ะ จะเป็นชาวต่างชาติชาวทางไกลนะคะ ตัวคุณเองก็คือแบบว่าหวั่นไหวใจฟู เพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติความห่างไกล ความแบบว่าแตกต่างทางด้านฐานะใดๆ เขาจะไม่ทำให้คุณกังวลเลยนะคะ คนคนนี้รักจริงหวังแต่ง แล้วก็อยากให้คุณไปดูแล ถ้าหากว่าเขามีลูกติดหรือว่าตัวคุณเองมีลูกลูกติดก็คือจะเข้ากันได้ไปกันได้นะคะ เขารับทุกสิ่งที่เป็นคุณได้หมดเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ แปดเหรียญ เมื่อสักครู่ เก้าเหรียญ Eight of Pentacles คนคนนี้นะคะ พยายามทำทุกอย่างทุ่มเททุกสิ่งอย่าง ฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งอย่างเพื่อข้ามน้ำข้ามฟ้ามาเจอคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่ย่อท้อถ้าเขาได้เจอคุณแล้วเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาจะทุ่มเท แล้วก็คุณเลอค่าในชีวิตเขามากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกันแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่เริ่มหลังจากนี้เขาจะเป็นคน